การบริหารการเงินอีกหนึ่งข้อนะครับ ตามหลักซิกจาก็คือให้รางวัลตัวเองครับ 10% นะ 55% นะฮะข้อแรกเราใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน อีก 45% ก็คือการลงทุนต่างๆนะ10%แรกฝากฟิก 10%ต่อมาลงทุน 10%ต่อมาเรียนรู้ 10% ที่ 4 นี่ก็คือ10%ที่ 5 นี่ก็คือให้รางวัลตัวเองนะครับ กี่ปีมาแล้วครับที่เราไม่เคยให้รางวัลตัวเอง เราให้แต่คนอื่น ให้แต่พ่อแม่นะครับ ให้แต่ลูกๆ ให้แต่สามี ให้แต่คนอื่นนะครับ ช่วยเหลือคนอื่นไปทั้งนั้นเลยยกเว้น หัวใจน้อยๆของตัวเรานี่แหละครับ เราไม่เคยตามใจมันเลย ทั้งที่หัวใจเราเรียกร้องนะครับ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมีสิ่งที่อยากได้ มีสิ่งที่รัก มีสิ่งที่ชอบ มีสิ่งที่เรียกว่าความเป็นเด็กในตัวเองตลอดเวลา เรายังคงอยากได้ตุ๊กตา เรายังคงอยากได้ของเล่น เรายังคงอยากได้ลูกอมนะครับ เพียงแต่ว่าตุ๊กตาของเราของเล่นของเราลูกอมของเรานั้น มันเปลี่ยนไปตามอายุนะครับ บางคนอาจจะชอบกระเป๋า บางคนชอบรองเท้า บางคนชอบหนังสือ บางคนชอบพระเครื่อง บางคนชอบท่องเที่ยวนะครับ บางคนชอบ ที่จะไปดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆ อันนี้คือการให้รางวัลตัวเอง เพราะถ้าเราไม่ให้รางวัลตัวเองนะครับ เราจะสุขภายนอกแต่เหี่ยวภายใน ก็คือหัวใจเหี่ยวแห้ง แต่ถ้าเราให้รางวัลตัวเองแค่ 10%นะครับ เราจะมีความสุขภายนอกและภายใน หัวใจเราจะชุ่มชื้นนะครับ เราทำอะไรเราก็จะมีเขาเรียกว่าความอิ่มเอมจากภายใน สายตาจะเป็นประกายนะครับ เขาเรียกว่าหน้าตาจะบ้องแบ้วผ่องใส มันจะ ลดอายุลงนะฮะมันจะอ่อนกว่าวัยเสมอนะครับ เพราะว่าคนที่มีความสุขจากภายในนั้น มันแสดงออกเลยครับ กับคนที่ไม่มีความสุขเนี่ยมันก็จะแสดงออกทางสีหน้าท่าทางเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับการให้รางวัลตัวเอง 10%ทุกครั้ง นะครับของชีวิต หรือถ้าให้แล้วมันเหลือเราก็เก็บไว้เป็นเงินฝากฟิกนะครับ อันนี้จะทำให้พี่น้องยิ่งทำยิ่งมีความสุข ยิ่งใช้ชีวิตยิ่งมีความสุขนะครับ ยิ่งช่วยผู้อื่นยิ่งมีความสุข เพราะว่าตัวเราก็คือหนึ่งในชีวิตหนึ่งในจิ๊กซอว์เล็กๆนะครับ ที่จะทำทุกอย่างให้มันเป็นสิ่งที่ดีงามและถูกต้องเจริญรุ่งเรืองครับ